สวัสดีครับ นี่คือนาทีทอง End Year Sale นะครับ แล้วก็ต้องบอกว่ามีโควต้าทั่วประเทศเนี่ยแค่ 10,000 เซตเท่านั้นนะครับ ก็จะมีทีวีนะฮะสล็อตละพันเซตพันเซตตามที่ผมไปออกรายการทีวีนะครับ แต่ในออนไลน์ก็ได้สิทธิ์แล้วนะฮะ จะได้ไม่น้อยใจกันนะครับ แล้วก็สามารถซื้อผ่านตัวแทนที่เอาคลิปนี้ไป boost ก็ได้แต่ขอดูบัตรตัวแทนนิดเดียวก็พอนะครับ หรือว่าเน้นเป็นเก็บปลายทางก็ได้เพื่อความปลอดภัยนะฮะ เพราะว่าโปรโมชั่นนี้แรงมาก นี่คือโปรโมชั่นปกติเลยครับ คือคอลลาเจนกระป๋องใหญ่ไซส์เกือบ 2 เดือนนะครับ ซื้อ 2 กระป๋อง 3,980 นะครับ ลดเหลือ 2,990 และแถมฟรีอีก 2 กระป๋องใหญ่ ซึ่งเป็นโปรปกติของเราอยู่แล้วคือ ซื้อ 2 แถม 2 2,990 แต่ใครที่เห็นคลิปนี้ครับ รับทันทีครับ กระป๋องที่ 3 ฟรีไปเลยนะ เป็นซื้อ 2 แถม 3 นะครับ รวมแล้วครับ โอ้โห วางไงดีเนี่ย โต๊ะไม่พอเลย โต๊ะไม่พอเลย อ่ะ นี่นะฮะ ซื้อ 2 แถม 3 ไปเลยนะครับ 2,990 ราคาเดิมสำหรับคนที่เห็นคลิปนี้เท่านั้น สนใจพิมพ์คำว่าสนใจหรือว่า inbox มาแต่อย่าลืมนะครับ ขอดูบัตรตัวแทนด้วยหรือว่าเน้นเป็นเก็บปลายทางนะฮะ ซื้อ 2 กระป๋องแถม 3 นะ อันนี้นะครับ อันนี้คือเรานาทีทองนะฮะ เฉพาะคนที่เห็นคลิปนี้นะครับ ซื้อ 2 แถม 3 นะฮะ 2,990 นี่คือคอลลาเจนที่บำรุงทั้งผิว บำรุงทั้งกระดูกดูผิวผมนะฮะ อายุ 35 แล้วนะครับ แต่ก็ยังดูสดใสนะ เพราะว่าคอลลาเจนครับ ยิ่งกินเยอะครับ ยิ่งบำรุงผิว บำรุงกระดูกด้วยนะครับ ไขข้อด้วยนะฮะ วันนี้กระป๋องใหญ่เอาไปเลยครับ 10 เดือน ซื้อเซตเดียว 2,990 ครับ แต่กินได้ถึงตุลาคมปีหน้าเลยนะฮะ วันนี้สั่งให้ทันนะครับ